Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม อาจจะเปิดตัวในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม กับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง และเทคโนโลยีกล้อง ISOCELL ตัวใหม่ล่าสุด iQOO Neo เจ็ด เอส อี เผยสเปคล่าสุดจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดพันสองร้อย ประสานกับ แรม สิบหก กิก พร้อมกับการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และหน้าจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เรียกได้ว่ามีข่าวลือต่างๆหลุดออกมาให้เราได้ทราบกันเป็นระยะเลยทีเดียวนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series ที่ล่าสุดมีเบาะแสเกี่ยวกับการเปิดตัวออกมาเพิ่มเติมแล้วนะครับแหล่งข่าวในต่างประเทศอ้างว่าได้รับข้อมูลมาจาก Samsung เตรียมจัดงาน Galaxy Unpacked ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ คือเดือนที่สองของปีหน้านั่นเอง จะเปิดตัว Galaxy เอส ยี่สิบสาม Series โทรศัพท์มือถือเรือธงตัวใหม่ของทางค่าย ในขณะนั้นเนี่ยก็มีข่าวแพร่หลุดออกมาว่าจะเปิดตัวภายในงาน S ซี อี เอส สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือประมาณ ห้า มกราคม ทางนี้เนี่ยข้อมูลดังกล่าวก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆจากทาง Samsung นะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series ได้มีการเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า Galaxy เอส ยี่สิบสาม รุ่นใหม่เนี่ยจะมีการเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Gen สอง โดยไม่มีโมเดลชิปเซ็ต Exynos นะครับ รวมถึงเทคโนโลยีเซ็นเซอร์กล้องเวอร์ชันอัปเกรดใหม่นะครับ ในชื่อว่า ISOCELL XOCell นะครับ
Hey, you're right there. Looking good, looking sharp.
iQOO เตรียมที่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจากซีรีส์ Neo ให้เห็นกันภายในเร็วๆนี้ ซึ่งจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของราคา วางจำหน่ายที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็สเปคที่แรงเพียงพอต่อการใช้งาน และล่าสุดนะครับได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ iQOO Neo เจ็ด เอส อี ที่ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ iQOO Neo เจ็ด เอส อี ได้ปรากฏอยู่บนฐานข้อมูลของ Tenna ภายใต้รหัสโมเดล วี สอง สอง สาม แปด เอ มาพร้อมกับการเปิดตัวในเรื่องของสเปคบางส่วนนะครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ โดยมีดีไซน์ที่มีการเจาะรูประสิทธิภาพการทำงานขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ ทำงานควบคู่กับ RAM แปด กิก สิบสอง กิก และ สิบหก กิก แบ่งเป็นหลายรุ่นเหมือนกัน มาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ ห้า ครับ หน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อย สอง แบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ครับรองรับการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ส่วนทางด้านของการถ่ายภาพนะครับจะมาพร้อมกับกล้องเซ็นเซอร์เซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล และกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล สอง ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซลครับสำหรับ iQOO Neo เจ็ด เอส อี นั้นไม่มีปรากฏอยู่กำหนดการเปิดตัวแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับว่าในปีหน้าคงจะมีข่าวๆมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย